เรามาสรุปนะครับในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้ากันนะครับ ผลของการทำบาปที่มนุษย์คู่แรกไม่เชื่อฟังพระเจ้าจึงต้องรับโทษดังนี้นะครับ งูก็หมายถึงปีศาจนะครับ ผู้ที่มาผจญนะครับ ถูกลงโทษนะครับ จากพระเจ้านะครับ ให้ต้องใช้ท้องเลื้อยไปตามพื้นดิน และกินฝุ่นเป็นอาหารตลอดชีวิตนะครับ จาก ที่เราได้เรียนกันไปเนี่ย งูนะครับ เป็นสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นเนี่ย เดิมเนี่ยงูอาจจะมี แขนขาเหมือนมนุษย์นะครับ แล้วก็พูด ภาษาเดียวกันได้ฟังรู้เรื่อง แต่ในที่นี้งูก็ถูกลงโทษจากพระเจ้านะครับ ให้เป็นอย่างที่เราเห็นว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ 2 หญิงก็คือเอวานะครับ หรืออีฟนะครับ ก็มีความหมายนะครับ แปลว่านางเป็นมารดาของผู้มีชีวิตทั้งหลาย แทนที่หญิงนะครับ จะเป็นผู้ชาย มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับชาย อันนี้ ตามความเชื่อทางศาสนานะครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับ นางก็กลับเป็นผู้ที่ถูกล่อลวงจากปีศาจหรืองู ก็เลยต้องรับโทษจากพระเจ้าคือ มีความทุกข์ทรมานในการคลอดบุตร ต้องคอยเอาใจสามี คอยรับใช้นะครับ และปกป้องดูแลสามีนะครับ ดูแลครอบครัวนะครับ ซึ่งตั้งแต่ในอดีตจนในยุคปัจจุบันเนี่ย ลักษณะของผู้หญิงที่เป็นภรรยาเป็นแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มีความ ทุกข์ทรมานในการคลอดบุตรอย่างที่คุณครูพูดไปต้องคอยดูแลสามีนะครับ นะส่วนข้อ3มนุษย์นะครับก็คือเราทุกคน นะครับ ซึ่งในที่นี้เขาก็พูดถึงอาดัมก่อนเลยว่าคนแรกเนี่ยเป็นชายชื่ออาดัมนะครับ ก็ต้องรับโทษนะครับ เพราะฟังสิ่งที่ภรรยานะครับของเขาตอนนั้นก็คืออีฟนะครับ บอกนะครับในเรื่องของการให้กินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วที่พระเจ้าทรงสั่งห้าม และเขาก็เชื่อก็เหมือนนะครับใน การใช้ชีวิตปกตินะครับนะสามีภรรยาแฟนกันนะครับ ก็จะเชื่อกันโดยเฉพาะส่วนใหญ่ผู้ชายนะครับ ก็รักนะครับ แฟนของตนนะครับ หรือภรรยาก็ไม่ต้องอะไรเลยครับ ดูจากในครอบครัวของเรานะครับ ส่วนใหญ่ พ่อจะเชื่อฟังแม่ใช่ไหมครับนะ จากนั้นนะครับ เขาก็บอกว่า ผู้ชายนะครับก็เลยต้องมีหน้าที่ในการที่ต้องทำงานด้วยความยากลำบากและต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยอันนี้ก็อยู่ในเนื้อหาเลยนะครับว่า สมัยก่อนในยุคที่ อาดัมนะครับและเอวาเขาถูกขับไล่จากพระเจ้าออกมาจากสวนเอเดนเขาก็ต้องออกมา ปลูกผักนะครับหาสัตว์นะครับเพื่อเอามาเป็นอาหารจากเดิมที่อยู่ในสวนสวรรค์เนี่ยเขาก็ไม่รู้จักการที่จะต้องล่าสัตว์หรือกินเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้อาดัมและเอวาเนี่ยกินผลไม้แล้วเขาก็จะอิ่มแนวว่ามังสวิรัตินะครับนะซึ่งในสมัยนั้นมนุษย์ คนกับสัตว์นะครับยังเป็นเพื่อนกันนะครับพูดคุยกันได้ยังไม่มีการกินกันฆ่ากันนะครับ ส่วนข้อ4นะครับเขาก็บอกว่าแผ่นดินจะถูกสาปแช่งเพราะการกระทำบาปที่เกิดจากอาดัมและเอวานะครับที่สร้างความสับสนนะครับให้กับระเบียบที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ระเบียบของพระเจ้าในที่นี้ก็คือ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงบอกอาดัมและเอวานะครับในข้อกำหนดของพระองค์ว่าเจ้าทั้งสองกินผลไม้ต่างๆในสวนของข้าได้นะครับสวนเอเดนแต่ขอไว้อย่างหนึ่งก็คือไม่กินผลไม้ที่อยู่กลางสวนซึ่งในพระคัมภีร์หรือสิ่งที่ครูสอนเนี่ยก็ให้ชื่อเป็นภาษาไทยแบบนี้ว่าเป็นผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วนะครับนะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็น กฎกติกามารยาทที่พระเจ้าทรงตั้งว่า ห้ามอย่ากินนะครับนะ จากนั้นนะครับข้อที่5นะครับ การลงโทษนะครับที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดก็คือการสูญเสียความใกล้ชิดกับพระเจ้าการลงโทษเหล่านี้นะครับยัง สืบทอดทางสายโลหิตนะครับจนมาถึงลูกหลานด้วยนะครับก็คือว่าเดิมเนี่ยพระเจ้านะครับก็ยัง มาพบกับอาดัมเอวายังมาพูดมาคุยนี่คือตามสิ่งที่ครูได้สอนไปในสื่อการเรียนรู้ที่ผ่านๆมานะครับนะแต่หลังจากที่อาดัมและเอวาเนี่ยเขาถูกขับไล่จากพระเจ้าออกมาจากสวนเอเดนแล้วก็เหมือนกับว่าการที่เขาจะได้พบเจอพระเจ้าเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะพระเจ้าก็ เป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่เหนือธรรมชาติของมนุษย์ที่จะสามารถพบเห็นพระองค์ได้ด้วยตาเปล่าถ้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะแสดง ตัวตนให้กับบุคคลนั้นๆได้พบเจอหรือได้เห็นนะครับ ดังนั้นสุดท้ายเลยนะครับ ในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยนะครับก็คือ พระสัญญานะครับของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทรงเมตตาสงสารมนุษย์ แล้วก็ทรงให้อภัยในความผิดบาปนะครับ พระองค์ต้องการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากการเป็นทาสของบาป แล้วก็กลับมามีชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์เหมือนเดิม จึงทรงประทานพระสัญญา ด้วยสัญญาที่ว่าจะส่งพระผู้ไถ่นะครับ ที่เกิดจากสตรีนางหนึ่งมาช่วยให้รอด นะครับ พระผู้ไถ่นั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้าที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์กับพระนางมารีตามที่นักเรียนได้เรียนกันไปนะครับ ตั้งแต่ในชั้นป.5 หรือว่าอยู่ในชั้นป.4 ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประสูติการบังเกิดของพระเยซูเจ้าในช่วงเทศกาลพระคริสตสมภพที่เรา จะรู้จักคุ้นเคยกันก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเนื้อหากันไปแล้ว เดี๋ยวพบกับการมอบหมายงานของครูในช่วงสุดท้ายกันนะครับนักเรียน